ครั้งนี้ก็เป็นอีกครั้งนะครับที่ที่เราภูมิใจนะครับ แล้วก็ ที่ได้ถวายรับใช้ ได้ร้องเพลงที่ ผู้ใหญ่แต่งขึ้นใหม่สำหรับพี่เบิร์ดนะครับ แต่ละคำมันเป็นความเป็นจริงหมดเลยที่เราได้เห็นด้วยตานะครับที่ท่านทรงงานมาเพื่อพวกเรา มากมายมากมายครับ เพราะฉะนั้นแต่ครั้งนี้จะเป็นพิเศษที่สุดก็คือเป็นคอนเสิร์ตที่เช้าที่สุดในโลกครับ <laughs> ก็อยาก แล้วก็มีความสุขที่สุดคือได้ตื่นหกโมงเช้าวอร์มเสียงนะครับ ได้กินอาหารเช้าเช้าที่สุดเลยครับ
ค่ะ
แล้วก็ได้มาเห็นคนแต่งตัวสวยๆยิ้มย่องของสายแฟนเพลงมามาพร้อมๆกัน เพื่อจะมาซ้อมกันในวันนี้นะครับ
ค่ะ
แล้วเห็นชุดของน้องแก้มก็ตื่นเลยครับ
เพราะว่า ใหญ่
<laughs> ไม่ <laughs> สวย
สวย
<chuckles> เพราะว่าใหญ่เหรอคะ?
ไม่ใช่ครับสวย
<chuckles>
ดีใจนะครับ แล้วก็เบิร์ดขอเป็นเสียงเสียงหนึ่งที่แทนเสียงของพวกเราชาวบ้านทุกคนนะครับ ถวายความเคารพต่อพระองค์ท่านครับ
ค่ะ รุ โอ้โฮ นอกจากที่จะได้ร้องให้พระองค์ท่านแล้วนะคะ เป็นเพลงที่แต่งขึ้นมาใหม่แล้วยังได้รับเกียรติร้องกับพี่เบิร์ดในเพลงเพลงนี้ด้วยค่ะ รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นความภูมิใจอีกอย่างหนึ่งในชีวิตค่ะ ที่ได้ร้องเพลงเพื่อ เอ่อ พระเทพนะคะแล้วก็เหมือนเราได้มอบความสุขให้คนดูด้วยสำหรับวันนี้
ใช่
เพราะว่าเป็นรอบที่แฟน
ใช่ใช่
ๆ ได้มาดู แล้วก็เป็นรอบซ้อมที่เหมือนจริงมากๆค่ะ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับครบรอบ
โอ๊ย ตื่นเต้นค่ะ ตื่นเต้นตั้งแต่ซ้อมค่ะ ก็ทุกครั้งที่เจอพี่เบิร์ดตื่นเต้นอยู่แล้ว นี่ต้องร้องเพลงกับพี่เบิร์ดยิ่งตื่นเต้นเข้าไปอีกค่ะ
แก้มช่วยได้เยอะเลยครับ เพราะว่าเวลามีเสียงผู้หญิงสวยๆเข้ามาในในบทเพลงนี้แล้วฟังให้กลมกล่อมมากขึ้นครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ ตื่นเต้นมากครับผมตื่นเต้นมากแล้วก็รู้สึก ภูมิใจนะครับผมเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสได้เป็นส่วนหนึ่งของเอ่อคอนเสิร์ตเอ่อเฉลิมพระเกียรตินะครับผมพระองค์ท่านในครั้งนี้แล้วก็ของการเนี่ยร้องเพลงพระราชาเป็นประมุขของประชาชนนะครับผมก็เป็นเพลงที่เอ่อพระองค์ท่านได้ทรงเอ่อ พระราชนิพนธ์ขึ้นมาด้วยนะครับผมก็ตื่นเต้นแล้วก็รู้สึกว่าทุกคำที่พระองค์ท่านแต่งเนี่ยคือคือเราเราเห็นภาพแล้วก็แล้วก็ได้รู้ว่าประประมุขของประชาชนเนี่ยคือเอ่อในหลวงจริงๆนะครับผมก็ซาบซึ้งกับเนื้อร้องและทำนองมากๆครับ
ใช่ครับ
ครับ ก็ผมก็รู้สึกเป็นเกียรตินะครับ แล้วก็ภูมิใจมากๆนะครับที่ได้ร่วมร้องเพลงกับศิลปินที่มีชื่อเสียงมากๆนะครับ ทั้งสามท่านก็ถือเป็นผมเป็นนิสิตเก่าจุฬานะครับ เป็นตัวแทนของชาวจุฬาที่ได้มาร่วมเอ่อร้องเพลงในงานนี้นะครับ แล้วก็บทเพลงที่ร้องก็คือเพลง ดุจบิดามารดรนะครับ ซึ่งแสดงถึงความรักของคนในชาตินะครับที่มีต่อคนในชาติความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ ซึ่งก็วันนี้เราทุกคนก็ได้มารวมกันในที่นี้เพื่อ แสดงความจงรักภักดีนะครับ แล้วก็มารับความบันเทิงในคอนเสิร์ตนี้ด้วยกันครับผม
นะครับ ก็รอเวลาที่จะกราบพระบาทนะครับแล้วก็ได้ ท่านทอดพระเนตรอย่างมีความสุขนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วพวกเราคนไทย ได้เห็นได้ชมพระบารมีมาปีนี้เป็นปีที่หกสิบแล้วซึ่งซึ่งเร็วมากแล้วก็พระองค์ท่านทรงงานหนักมาตลอดเลยเราเห็น ทรงจดงานตลอดเวลาตั้งแต่ พระองค์ไม่ได้ยังยังยังทรงศึกษาอยู่นะครับยังยังยังอยู่ในมหาวิทยาลัยก็ทรงจดเวลาตามเสด็จทูลหม่อมพ่อแล้วจนมาถึงวันนี้ท่านก็ยังยังทรงงานอยู่เพราะฉะนั้นคิดว่าพวกเราขอน้อมถวายพระพรทรงพระเจริญครับผม
อยากให้พี่เบิร์ดพูดถึงกองทัพไทยอะค่ะที่เลือกเอ่อพี่เบิร์ดแล้วก็ศิลปินน้องๆมาร่วมงานกับกองทัพไทยอยากให้พูดถึงกองทัพนิดนึง
ครับก็เห็นสีต่างๆบนเวทีถ้าเผื่อได้ดูทีวีนะครับจะเห็นสีต่างๆของกองทัพแต่ละกองทัพนะครับเป็นภาพแห่งความสามัคคีเป็นเป็นเหมือนเสือศิลปาชีพนะหลายๆสีนะครับหลายๆดวงใจที่มาอยู่กันบนนี้เมื่อเช้าบดูแล้วมีความสุขมากเหมือนเหมือนเวทีเป็นสวรรค์ยังไงไม่ทราบนะครับคือคือมีดนตรีไทยที่เพราะที่สุดในโลกแล้วก็มี
ค่ะ
ทหารที่แต่งตัวเราไม่เคยได้เห็นที่ไหนนะครับแล้วก็ยังมีนางรำที่แต่งตัวสวยเป็นเป็นไทยๆของเราไว้พวกเราคงจะได้เห็นกันครับ
ใช่